Mumbgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
ก่อนทุกคนจะไปรับชมคลิปการสอนนะผมฝากมาติดตามช่องน้องคนนี้ไว้ด้วยนะครับผมช่องน้องเขาทำเกี่ยวกับไฮไลท์ FreeFire นะครับผมฝากมาติดตามกันเยอะๆเลยนะครับผมลิงก์ช่องใต้คลิปครับขอบคุณมากครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมบอแลก เอฟ เอฟ นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนการยิงหัวระยะจูบนะครับผมหรือว่าระยะประชิดนั่นเองนะครับผม ปืนที่ผมจะมาสอนก็จะมี Desert แล้วก็ลูกซองควงนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เรามาหยิบลูกซองควงแล้วก็ Desert เลยนะครับผม หนึ่งก็คือ Desert แล้วก็ลูกซองควงนะครับผม ก็จะมีแค่สองปืนนี้นะผม ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าของผมก่อนนะครับผม การตอบสนองผมก็จะหนึ่งร้อยหมดเลยนะครับผมและการควบคุมก็จะประมาณนี้นะครับผม ปุ่มผมก็ประมาณนี้ปุ่มยิงผมอยู่ที่หกสิบห้านะครับผม ปุ่มวิ่งอยู่ที่แปดสิบสองนะครับปุ่มกระโดดเจ็ดสิบแปดนะครับผม ก็เทคนิคแรกที่ผมจะมาสอนก็คือ การกระตุกขึ้นกระตุกกระตุกลงแล้วก็งัดขึ้นนะผมประมาณนี้นะครับผม ให้ทุกคนวางเป้าไว้บนหัวนะครับผมหรือว่าเลยหัวนิดนึงนะครับผม กระตุกลงแล้วก็รีบดึงขึ้นเลยนะครับผม สังเกตเป้าผมนะครับผม ดึงลงแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับผม ลูกซองควงก็เหมือนกันนะครับผมแต่ลูกซองควงน่าจะเอาไว้ประมาณข้างหัวนะครับผม ก็ดึงลงแล้วก็ลากขึ้นนะครับผม ดึงลงแล้วก็ลากขึ้นนะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูปุ่มนะครับผมดึงลงแล้วก็ลากขึ้นประมาณนี้นะครับผม ปุ่มมันจะอยู่ปุ่มยิงอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ดึงลงแล้วก็กระตุกขึ้นประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนดูใหม่นะครับ ก็มาต่อที่เทคนิคที่สองกันเลย เทคนิคที่สองก็จะมีประมาณนี้นะผม ก็คือให้วางเป้าไว้ประมาณนี้นะผมหรือว่ากลางตัวนะผม แล้วก็ตกขึ้นแรงๆครับผมปึ๊บประมาณนี้ สังเกตปุ่มยิงนะกระตุกกระตุกขึ้นตรงๆเลยนะครับผม ปึ๊บประมาณนี้ ก่อนก่อนก่อนทุกคนจะมาแบบเล่นระยะจูบนะผมผมแนะนำให้แบบให้ทุกคนเล่นแบบหน้าหน้าจอไวๆนะผมหรือว่าใครที่เล่น iPhone อันมือถือมันจะไวอยู่แล้วผมหรือว่าหันหน้าจอไวนะผม ใครที่เล่น Android ก็ควรปรับ DPI เยอะๆนะผมมันจะสามารถดึงหัวได้ง่ายขึ้นครับ ก็ประมาณนี้นะผม ก็มาต่อที่เทคนิคที่สองกันเลยนะผมวางเป้าประมาณนี้นะผมลูกซองควงกระตุกขึ้นแรงๆดันให้สุดหน้าจอเลยนะครับผม ดูครับดูดูดูปุ่มนะครับปุ๊บนี่ดันประมาณนี้เลยนะผม แบบดันสูงๆเลยนะผมปุ๊บประมาณนี้ลูกซองควงเหมือนกันประมาณนี้เลย ปุ๊บ ปุ๊บ ประมาณนี้ในการยิงระยะจูบนะผม ก็เทคนิคสุดท้ายก็ไม่พ้นตัว J เหมือนเดิมนะผม ตัว J ผมแนะนำว่าระยะจูบตัว J ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะผม ตัว J ก็จะติดง่ายเป็นแบบส่วนหนึ่งเลยนะครับผม จะวางเป้าไว้ข้างบนหัวประมาณนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าข้างใต้เท้านะครับผม ถ้าใต้ขาใต้ใต้ใต้เท้าก็งัดขึ้นประมาณนี้นะผม ฟึบ ลากเป็นตัว J ฟึบประมาณนี้ ให้ดึงสุดเลยนะครับผม ฟึบประมาณนี้ ตัว J ผมก็สอนแบบแทบทุกคลิปเลยนะผม แบบถ้าใครไม่เข้าใจทุกคนลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับผม ถ้าเอาไว้ข้างหัวก็จะงัดประมาณนี้นะผม ฟึบกระตุกขึ้นแล้วก็รีบสับปืน รีบสับปืน วางเป้า ยิง สับปืน วางเป้าข้างหัวแล้วก็ตัว J แล้วก็สับปืนประมาณนี้ ก็เทคนิคที่ผมสอนในวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะผม ที่เหลือก็คือให้น้องๆนำไปฝึกกันนะครับผม ถ้าใครทำได้แล้วก็อย่าลืมมาเม้นบอกผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ